สวัสดีพี่ๆเพื่อนนะวันนี้ครับคนค้นพระนะครับ EP ที่800นะครับ มีพระสะสมพระเก็บมาแบ่งปันครับรายการละ300 บาททุกรายการเลยครับนี่ครับรายการละ300 บาททุกรายการเลยครับ นี่ครับนี่เป็นเนื้อเงินนะครับหลวงพ่อเงินเนื้อเงินครับ2รายการนะครับรายการละ300เหมือนกันนะครับ ช่องทางในการติดต่อนะครับ 0849037676 นะครับ เบอร์โทรหรือไลน์เบอร์เดียวนะครับสนใจโทรหรือทักไลน์เข้ามาได้เลยนะครับมีการเก็บเงินปลายทางนะครับฝากเพื่อนๆพี่ๆผู้ชมมาช่วยกดไลค์กดติดตามหน่อยครับ องค์แรกนะครับเป็นสมเด็จนะครับ สมเด็จเก่านะครับหมายเลข1ครับ สมเด็จเก่าหมายเลข1ครับ สภาพสวยคมนะครับ ต่อมานะเป็นสมเด็จหมายเลข2นะครับ สมเด็จหมายเลข2นี่มีรอยลงรักนะครับ สมเด็จหมายเลข2นะครับมีรอยลงรัก นี่ก็คมลึกนะครับ หมายเลข3เป็นเหรียญหล่อนะครับ เหรียญหล่อระฆังหลังคอนะครับเนื้อทองผสมนะครับ มีแต่งตะไบนะครับ หมายเลข3นะครับ ต่อไปหมายเลข4นะเป็นเตารีดหลวงปู่ทวดนะครับ เตารีดหลวงปู่ทวดเนื้อโลหะนะครับ เตารีดหลวงปู่ทวดเนื้อโลหะนะครับหมายเลข4นะครับ คมนะครับ หมายเลข5นะเป็นหนุมานนะครับหนุมานเขี้ยวแกะนะครับ เป็นเขี้ยวนะครับ เขี้ยวแกะหนุมานหมายเลข5นะครับ หมายเลข6นะครับเป็นขุนแผนวัดบ้านกลางครับ มีกวดมีหินนะครับ ขุนแผนวัดบ้านกลางนะครับ หมายเลข6นะครับ หมายเลข7นะครับเป็นรูปหล่อโบราณนะครับหลวงพ่อเงินนะครับวัดบางคลานนะครับ หล่อโบราณหลวงพ่อเงินนะครับหมายเลข7นะครับ เป็นเนื้อทองผสมนะครับ หมายเลข8นะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อแก้วนะครับวัดพวงมาลัยนะครับเป็นเหรียญหูเชื่อมห่วงเชื่อมนะครับ หลวงพ่อแก้ววัดพวงมาลัยนะครับ2459นะครับ หมายเลข9นะครับเป็นรูปหล่อนะครับหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะครับ หมายเลข10นะครับ เป็นพระร่วงนะครับ พระร่วงหลังรางปืนนะครับเป็นเนื้อเมฆพัดนะครับ เมฆพัดเก่าๆเลยนะครับหมายเลข10นะครับ หมายเลข11นะครับเป็นพระปิดตานะครับเนื้อผงนะครับลงรักนะครับ12เป็นเหรียญหลวงปู่โต๊ะนะครับต่อโค้ดแล้วก็มีจานนะครับ สภาพสวยนะครับตัวหนังสือคมๆเลยนะครับ มีเลี่ยมนะครับ13นะเป็นพระปิดตาสามเกอเนื้อเมฆพัดนะครับ หลวงพ่อทานะครับวัดพเนียงแตกนะครับ ปิดตาพิมพ์สามเกอนะครับเนื้อเมฆพัดนะครับ14นะครับเป็นเหรียญพระพรหมนะครับ เหรียญพรหมนะครับ เหรียญพระพรหมนะครับ เป็นเนื้อทองแดงนะครับหมายเลข15นะครับ เป็นเหรียญเก่านะครับนี่นะครับ เหรียญหลวงพ่อสุนวัดแหลมสิงห์นะครับ ปี80นะครับ เหรียญอย่างสวยนะครับ พ่อสุนวัดแหลมสิงห์นะครับ มี2เหรียญนะครับ16ก็หลวงพ่อสุนวัดแหลมสิงห์นะครับ17นะเป็นเหรียญหลวงพ่อท้วมวัดเขาโบสถ์นะครับ เป็นเนื้อทองแดงนะครับ17หลวงพ่อท้วมวัดเขาโบสถ์นะครับ18นะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อเงินนะครับ เป็นเนื้อเงินนะครับนี่ครับ ปี37นะครับ นี่หลวงพ่อเงินเนื้อเงินลงยานะครับ นี่300 บาทนะครับ19ของหลวงพ่อเงินนะครับเป็นเนื้อเงินลงยาเหมือนกันครับอันนี้เป็นสีน้ำเงินนะครับ ปี37นะครับ เป็นเนื้อเงินนะครับ20เป็น พญานาคนะครับนี่ครับ ที่ระลึกในงาน ในพิธีหล่อลอยพุทธบาทจำลองนะครับ วัดสัตตนาคราชนะครับวัดหลวงพ่อพระสุขนะครับวัดหลวงนะครับรุ่นหนึ่งนะครับ นี่ครับเป็นพญานาคนะครับฝังพลอยนะครับมีเข็มกัดด้านหลังนะครับ รุ่นหนึ่งนะครับวัดหลวงพ่อพระสุขนะครับ21เป็นตะกรุดเก่านะครับ เป็นตะกรุดนะครับเป็นเนื้อตะกั่วนะครับด้านในเป็นตะกั่วนะครับ ถักเชือกลงรักนะครับ21นะครับ22นะครับเป็น พระกุวัดเขาสมอแคงนะครับ ตลับนะครับ กุวัดเขาสมอแคงนะครับ อันนี้เอา เป็นรายการพิเศษหนึ่งรายการอันนี้500 บาทนะครับนะครับตลับ น่าจะเป็นตลับสั่งตัดนะครับนะครับตลับใหญ่ๆอย่างนี้นะครับ กุวัดเขาสมอแข้งพิษณุโลกนะครับ อันนี้500 บาทนะครับ ช่องทางในการติดต่อนะครับ 0849037676 นะครับเบอร์โทรหรือไลน์เบอร์เดียวกันครับ สนใจโทรหรือทักไลน์เข้ามาได้เลยนะครับมีการเก็บเงินปลายทางนะครับ ฝากเพื่อนๆพี่ๆที่รับชมและช่วยกดไลค์กดติดตามด้วยครับสำหรับ EP นี้ขอจบเพียงนี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ